ขณะนี้นะครับเวลา สิบห้านาฬิกานะครับบ่ายสามโมงเย็นนะครับ เราอยู่กันตรงนี้ที่เราเห็นบรรยากาศก็สดใสแบบธรรมชาติในขณะนี้นะครับโอ้โหไม่อยากจะบอกบรรยายเอาบรรยายให้ฟังหน่อยตรงนี้คือนะครับน้ำตกนะครับที่ไหลมาจากต้นเขื่อนงูนะครับอันนี้เขาเรียกว่าแก่งตะลินะครับอยู่ที่อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรครับวันนี้เราอยู่กับเพื่อนๆนะครับนี่ครับ my friend my friend มีน้องสาว sister นะครับอันนี้เป็นบรรยากาศน้องสาวกับน้องนุ้ย
ค่ะ
คิดถึงทุกคนเลย
เขา
วันสุขสันต์ ให้ฉันในวัน
โศกา
โทรศัพท์อยู่ไหน
ฉลองให้เจ้าวัน
เข้าวิวา
ฉลองให้ข้าวันที่ปลาชัย
ของพี่
ชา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  ชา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 
เป็นชาชมไอ้น้ำกระจายไอ้น้ำกระจายเลย
กลางนะ
ไอ้น้ำกระจายเลย
นี่นี่
ใจ
จังหวะเป็นจังหวะชาชาชาครับ
หวังหวังเจียงกา
ลีลาดกลาง
นางลอย เธอจะฉันเจ้าเท่านั้นบั่นทอนอ้อมกอดที่ร้าวร้อน หรืออย่างไร
ลีลาดกลางน้ำจังหวะชาชาชา
จริง
เฮ้ยโหทรายจะเจ็บเลย
ดวงใจ
ที่อ้างว้างด้วย
นี่ไปหาที่ไหนเนี่ยบรรยากาศเนี่ย
ใช่ ใจสุดท้องที่สุดเจ้าคอยคอยหาเนื้อทองไม่มา อัพพอจะเธอแล้วมาคอยบอก
ขอให้คืนคง
พี่จะคอยเนื้อทอง ของคู่เอ้ย
ไม่เคยมีความสุขสบายเขาละลายความยากจนจัง
happy happy
มีแฟนหลังนั่งกินนอนกินแถมอยากได้บินไปอเมริกา
แถมยังได้บินไปเยอรมัน
ตอนนี้ที่รักฉันสมัครใจใปองสาวไทยใจถึงขอจองโปรดอย่าได้มองว่าไม่มีค่า ลามาลาลิ้นติ่งเฮ้ยโอจันลาละเฮ้ยโอจันลา จันละจันละจันละจันนี่ จันละจันละจันละจันนี่ คืนนี้โอเคเธอ
อ่า
หนีไปแล้ว หนีไปแล้ว
ผู้การหมาน นี่ครับผู้การหมานเต้นอยู่ในน้ำแล้วเนี่ยครับ
จอนนี่ที่รักฉันสมัครใจไปปองสาวไทยใจถึงขอจองโปรดอย่าได้มองว่าไม่มีค่า ลามาลาลิ้นติ่งเฮ้ยโอจะลาละเฮ้ยโอจะลา
อ่า
จะลาจอนนี่ จะลาจอนนี่คืนนี้โอเคเธอจ้า
โอเค มิสเตอร์ฟราง โอเคไหม
ที่นี่คือแก่งตาลินะครับ จังหวัด กำแพงเพชรครับ ตอนนี้ก็ ห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงเย็นบรรยากาศแดดร่มลมตกนะครับ เราอยู่กันนี่นะครับ ออยู่ในลำธารนะครับน้ำน้ำสายน้ำที่มาจากเขื่อน ภูเขานะครับเนี่ยก็เรียกว่าอำเภอคลองลาน
เคยมีไหม
อำเภอคลองลานนะครับนี่ครับอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเป็นบ้านของน้องสาวครับน้องเอ๋บ้านของคนนี้ครับน้องเอ๋นะครับน้องสาวของนี่ครับอ่าน้องนุ้ยครับ